เรื่องนางสิริมาครับเรื่องนางสิริมาหน้าที่เท่าไหร่ครับเก้าสิบแปดนะฮะ หน้าที่เก้าสิบแปดตอนนี้เนี่ยในตอนที่แล้วเราแปลเนื้อหามาแล้ว ต่อไปนะครับก็คือแปลคาถาและแก้อัด แยกออกมาเป็นสองตอนแบบนี้เพราะว่าแก้อัดคาถากับแก้อัดเนี่ยยังไงก็ยังคงไอกลิ่นแห่งความยากอยู่ อยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นยากเหมือนเดิมครับ เอามาดูครับในคาถาสมมุติว่าอ่าแปลเปิดคาถาแล้วอาหะ ตรัสแล้วอิมังคาถัง ซึ่งพระคาถานี้ อิติว่า โอ้ประโยคนี้ อ่ามันเป็นประโยคยะตะครับ เป็นประโยคยะตะนะฮะดูว่ามันเป็นประโยคยะตะยังไงประโยคยะอยู่ข้างหลังประโยคตะอยู่ข้างหน้า เสร็จสิครับอย่างนี้เรียบร้อยครับ ไม่ได้แปลไปเนี่ยคือ เรียบร้อยเลยนะฮะ ทุวังอันว่าความยั่งยืน ทิติ ทิติครับทิติ ทิติอันว่าความตั้งมั่นนะทุวังอันว่าความยั่งยืน ทิติอันว่าความตั้งมั่น นัตถิย่อมไม่มี ยัสสะ ขึ้นนามมาครับ อัตตภาวัสสะ แก่ อัตภาพใด เสร็จแล้วเนี่ย ประโยคหน้าครับ ตะวัง นะฮะปัสสะลงหิลบหิ ตะวัง อันว่าเธอปัสสะ จงดู ไอ้ตัวไหนมันแปลว่าอัตภาพนะเนี่ย ขออภัยนะผมลืม มันมีตัวหนึ่งนะน่าจะเป็นพิมพังนะพิมพังเนี่ยอัตภาพ ตะวังอันว่าเธอปัสสะ จงดู พิมพังซึ่งอัตภาพ ตัวนี้นะฮะพิมพังเนี่ยแปลว่าอัตภาพ ฉะนั้นไอ้ตัว ยัสสะตัวนี้ก็คือ พิมพัสสะนะครับ น่าจะเป็นอิทธิลิงนะอันนี้แปลว่าอัตภาพครับ แต่ว่างั้นว่าเธอปัสสะจงดูตังพิมพังซึ่งอัตภาพนั้น จิตตะกตัง อันกรรมกระทำให้วิจิตแล้ว จิตตะคือวิจิตนะฮะ อันกรรม กระทำให้วิจิตแล้วหรือให้งดงามแล้วก็ได้ครับอันกรรมกระทำให้วิจิตอันกรรมกระทำให้งดงามแล้ว แต่ที่สำคัญคือแปลไม่ออกนั่นแหละครับ อุรุกายัง อันมีอรุครับอรุขออภัยอรุกายังอันมีกายเป็นแผล สมุตสิตัง ดูคำแปลนี้นะฮะอันอันร้อยแห่งกระดูกทั้งหลายสาม ยกขึ้นด้วยดีแล้ว อันอันร้อยแห่งกระดูกทั้งหลายสาม ยกขึ้นด้วยดีแล้ว มันก็คือตัวนี้นั่นเองครับ เนี่ยขึ้นตีหิ อัตถิสเตหินิมาครับดูจากในแก้อัดนะแล้วก็เอาไปขึ้น บนคาถา ถ้าจะแปลคาถาต้องดูแก้อัดด้วยว่าแก้อัดนั้นเขาแก้ไว้อย่างไรมันจะช่วยเราได้เยอะครับ ช่วยในการขึ้นศัพท์ช่วยในการหาศัพท์ นะครับอย่างตรงนี้ตีหิอัฏฐะอัตถิสเตหิสมุตสหิตัง อันอันร้อยแห่งกระดูกทั้งหลายสาม ยกขึ้นด้วยดีแล้ว อาตุรังอันกระสับกระส่าย พหุสังกัปปังอันมหาชนดำริแล้วโดยมาก ก็แปลยากครับศัพท์นี้ อันมหาชนดำริแล้วโดยมากอิติดังนี้ แปลซ้ำหลายๆรอบก็แล้วกันครับคาถา แต่การที่จะแปลคาถาให้ดีแล้ว ให้เกิดความเข้าใจเนี่ยครับเดี๋ยวต่อไปเราลองดูนะฮะ พิจารณาในคาถา แล้วพิจารณาที่แก้อัดเนี่ย ควบคู่กันไป ในคาถาแปลแบบนี้ในแก้อัดเขาแก้ไว้อย่างไรเนี่ย ที่บอกว่าแก้อัดเพราะเป็นการแก้หรือ ขยายความของศัพท์ในคาถาให้ มีความชัดเจนขึ้นนะครับ บทตั้งตัวนี้นะฮะอัตโถ อันว่าอัตอิติว่า อัตโถมีแล้วนะครับ นี่มันก็เข้าเลขในมาตรงนี้ อัตโถ อันว่าอัต อิติว่า กตะ จิตตกัง จิตตกังมีความงามอันกรรมกระทำแล้ว มีความงาม อันกรรม กระทำแล้ว เสร็จแล้วมันไขครับมีการไขด้วยเพราะ จิตตกตังเนี่ยเป็นศัพท์ที่อยู่ในคาถาครับกตะกิจจังเป็นศัพท์ที่อยู่ในคาถา ไขไปหาศัพท์ที่อธิบายก็คือวัฏฐาภรณมาลาลังการาทีหิจิตตกตังคือว่า จิตตกตัง อันกรรมกระทำให้วิจิตรแล้ว วัฏฐาภรณมาลาลังการาทีหิ วัตถุหินะฮะขึ้นวัตถุหิมา ด้วยวัตถุทั้งหลาย มีวัฏฐะเนี่ยผ้า และเครื่องอาภรณ์ และระเบียบ และเครื่องประดับ เป็นต้น มีผ้าและเครื่องอาภรณ์และระเบียบและเครื่องประดับเป็นต้น อิติดังนี้ตัถะปะเทสุ จิตตกตังอิติปทัสสะแห่งขีดในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาบทว่าจิตตกตังดังนี้ แปลยากมีทั้งตัวไข ศัพท์ก็ยากด้วย เอามาดูต่อไปครับพิมพังอิติบทตั้งครับตัวนี้เป็นบทตั้ง ก็จบประโยคตรงไหนเอ่ย จบประโยคตรงนี้ อัตโถ อันว่าอัต พอมาถึงตรงนี้แล้วชัดเจนเลยครับว่า พิมพังเนี่ยเขาขยายความว่า อัตภาวังครับนี่ครับชัดเจนแล้ว นะเพราะฉะนั้น คำว่าพิมพัง ในคาถาก็คืออัตภาวังนี่เองครับ นี่ก็คืออัตภาวังนี่เอง อัตโถ อันว่าอัต อิติ ว่า อัตภาวัง ซึ่งอัตภาพ สันหิตัง สันถิตังถิตังก็คือสังพร้อมนะถิตังตั้งอยู่แล้วอันตั้งอยู่ด้วยดีแล้ว อันตั้งอยู่ด้วยดีแล้ว อังคะปัจจังเคหิ ด้วยอวัยวะ อังคะเนี่ยคืออวัยวะด้วยอวัยวะและอวัยวะเฉพาะทั้งหลาย ทีคาทีหิ มีอวัยวะยาวเป็นต้นโอ้โห ศัพท์แต่ละศัพท์นี่นะ นึกถึงร่างกายก็แล้วกัน ทีคาทิยุตตัฏฐาเนสุ ในที่ ยุตตะ ฐานะเนี่ยคือในที่ ยุตตะอันควรแล้ว แล้วก็อาที่ศัพท์มันต้องขึ้นมาครับอันควรแล้วแก่ อวัยวะ มีอวัยวะยาวเป็นต้น ทีฆะคือยาว ทุกครั้งที่มันมีอาทิศัพท์มาอยู่ด้วยแบบนี้นะฮะ ทุกครั้งที่มีอาทิศัพท์มาอยู่ด้วยแบบนี้ มันจะต้องมีอัญญบทซึ่งเราจะต้องขึ้นมาเองแทบทุกครั้งเลยครับในกรณีที่มันมีศัพท์สมาสยาวๆเช่นนี้ ในที่อันควรแล้วแก่อวัยวะมีอวัยวะยาวเป็นต้น อิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทอิติว่าพิมพัง ดังนี้ โอ้นั้นนั้นตรงนี้เราก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าคำว่า พิมพังหมายถึงอัตภาวังครับ ต่อไปบทตั้งตัวต่อไป ไอตัวหนังสือสีดำๆเนี่ยเขาเรียกว่าบทตั้งครับ อัตโถ อันว่าอัต อิติว่า ก็มาจากข้างล่างเลยครับ เอ่อ โอ้ ข้ามไปประโยคหนึ่ง อุรุอรุอรุภูตะกายัง มีกายอันเป็นแผล เป็นแล้ว คือแปลศัพท์แล้วก็ง่วงนอนเลย เพราะศัพท์มันยากจริงๆมีกายอันเป็นเป็นแผลเป็นแล้ววะเสนะ ด้วยสามารถ วนะ มุขานัง แห่ง ปากครับมุขะเนี่ยแห่งปากวนะแห่งแผลทั้งหลายนวันนางเก้า ปากแห่งแผลทั้งหลายเก้าคืออะไรก็คือทวารเก้าครับ ตัวนี้ไม่ใช่แผลจริงๆตัวนี้คือทวารเก้าหมายถึงทวารเก้าลึกซึ้งมาก นะธรรมะหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าลึกซึ้งเราปฏิเสธไม่ได้แต่พอมาในรายละเอียดของวิชาที่เป็นภาษาบาลีจริงๆมันยิ่งลึกเข้าไป ถ้าเราแปลด้วยความเข้าใจนะครับแปลด้วยการสังเกตไม่ต้องรีบ เราจะเห็นรายละเอียดของศัพท์ค่อนข้างเยอะ อิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทอิติว่า อาปัทสะแห่งบทอิติว่า อุรุกายัง อิติดังนี้ ต่อมาครับบทตั้งสมุตสิตังครับ อัตโถอันว่าอัตอิติว่า ตรงนี้ที่เราเอาไปขึ้นในคาถานะครับ ที่เราเอาไปขึ้นในคาถาก็คือตีหิอัตถิสเตหินะครับตีหิอัตถิสเตหิ อันอันร้อยแห่งกระดูกทั้งหลายสาม ไม่รู้ว่าวิทยาศาสตร์พิสูจน์มาหรือยังว่า มนุษย์เราเนี่ยมีกระดูกสามร้อยท่อน เนี่ยในพุทธศาสนาเนี่ยกระดูกสามร้อยท่อนนี้มีหลายที่มากเลยครับมีหลายแห่งมาก อันอันอันตัวแรกมาจากสมุสิตังมันเป็นวิเศษณะของพิมพังในคาถา อันตัวที่สองออกมาจากอัฐิสเตหิร้อยแห่งกระดูกเนี่ย อันอันร้อยแห่งกระดูกทั้งหลายสามสมุติสิตัง ยกขึ้นด้วยดีแล้ว ยกขึ้นด้วยดีแล้วโอ้โห แต่ศัพท์อิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทอิติว่าสมุติสิตังดังนี้ ศัพท์แต่ละศัพท์ผมแปล <laughs> หมดแรงเลย ศัพท์ยากครับศัพท์ยากจริงๆแทบไม่เคยเจอศัพท์มาเลย เอามาดูต่อไปครับอัตโถอันว่าอัต อัตโถ อันว่าอัตอิติว่า นิจจคิลานังอ่านิจจคิลานังแปลว่าอะไรครับแปลว่า ชื่อว่า เป็นไข้เนืองนิด นึกถึงร่างกายครับร่างกาย ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบาย มันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาที่เขาใช้คำว่านิจจังนิจจคิลานังคือ เอ่อเป็นไข้ชื่อว่าเป็นไข้เนืองนิด ตัวนี้นะฮะ ที่มันแปลว่าชื่อว่า นะสาเหตุที่แปลว่าชื่อว่าตรงนี้เพราะเป็นการแปลหนุนมาเฉยๆไม่ได้เป็นสัญญีสัญญานะครับอันนี้หนุนเพราะมันมีคำว่า เพราะอยู่ข้างหน้าครับเนี่ยตัวนี้ตายะเนี่ยเพราะความที่ แล้วก็ขึ้นมา ตัดสะพิมพัสสะแห่งอัตภาพนั้นนะขึ้นมาครับ ขึ้นมาไกลๆเลย เหตุที่ขึ้นมาไกลๆเพราะตรงนี้มันแปลรวบใส่กันหมดนะ ตายะเพราะความที่ตัสสะพิมพัสสะแห่ง อัตภาพนั้น แล้วก็แปลหนุน ภาวะปัจจัยครับเป็นอัตภาพอันบุคคลพึง บริหาร อิริยาปถาทีหิ อาการเรหิเนี่ยศัพท์ที่จะขึ้นอัญญบทมาเนี่ยก็ยากฮะ ด้วยอาการทั้งหลายมีอิริยาบถเป็นต้น สัพพกาลังตลอดการเนืองนิดอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทอิติว่าอาตุรังดังนี้ ย้ำนะครับว่า นิจจกาลังอ่านิจจคิลานัง ไม่ใช่สัญญีสัญญาแต่ก็ต้องแปลชื่อว่า เพราะ แปลหนุน ที่มันมีคำว่าเพราะก็คือตายะตัวนี้อยู่ข้างหน้าก็เลยแปลว่าชื่อว่า วิชาแปลจะต้องแปลแต่วิชาสัมพันธ์ ไม่ต้องสัมพันธ์สัญญีสัญญาเพราะมันไม่ใช่มันไม่ได้อยู่ในลักษณะของสัญญีสัญญาต้องย้ำเรื่องนี้ครับ เดี๋ยวจะงงไปเรื่อยๆต่อไปนะครับอัตโถ อันว่าอัตอิติว่า มหาชเนนะ อันมหาชนสังกัปปิตังดำริแล้วพหุทาโดยมาก ในแก้ไออิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทอิติว่าพหุสังกัปปังดังนี้ ทีนี้ อยากให้ท่านย้อนขึ้นไปดูในคาถาครับ เมื่อย้อนขึ้นไปดูคาถาเนี่ยเราจะเห็นคำว่าพหุสังกัปปัง นอกจากเห็นคำว่าพหุสังกัปปังแล้ว สิ่งที่มันตามพหุสังกัปปังนะคือความยากของคำแปลครับเพราะ เขาแปลว่าอันมหาชนดำริกันแล้วโดยมาก สังกัปปาหรือสังกัปปังแปลว่าความดำริมันเป็นนาม มันก็จะแปลได้แค่ดำริโดยมากแบบนี้ แต่เมื่อเราอยากจะรู้คำแปลชัดๆก็มาดูในแก้อัดนี่เลยครับแก้อัดเขาขยายความครับ เขาบอกว่า คุณจะต้องเอาคำแปลตัวนี้ ไปแปลพหุสังกัปปังนะพหุสังกัปปังให้แปลแบบนี้ เหมือนกับสมุสิตังเนี่ย จะต้องเอากระดูกสามร้อยท่อนเป็นอนามิตกตาเอาตัวอื่นไม่ได้ เนี่ยครับ เพราะฉะนั้น ศัพท์พหุสังกัปปังในคาถา ก็จะต้องขึ้นตัวนี้มา อันมหาชนดำริแล้วโดยมาก อิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าพหุสังกัปปังดังนี้ มาดูต่อไปครับ แล้ว ตรงนี้นะครับ อันนี้คือบาทคาถาบทตั้งยาวๆครับอัตโถอันว่าอัต อิติว่า ทุวะภาโววาเป็นประธานครับทุวะภาโววา อันว่าความเป็นคืออันยั่งยืนหรือ ทิติภาโววา หรือว่าอันว่าความเป็นคืออันตั้งมั่นอันนี้เป็นทิตินะ หรือว่าอันว่าความเป็นคืออันตั้งมั่น นัตถิย่อมไม่มี อายัสสะพิมพัสสะไม่ได้ขึ้นอัตภาวสะนะขึ้นพิมพัสสะเพราะมันเป็นศัพท์ที่อยู่ในคาถา ยัสสะพิมพัสสะแก่อัตภาพใด อันนี้เป็นประโยคยะตะครับ ผม ตัดประโยคไว้อย่างนี้ดีกว่า จะได้ชัดเจนขึ้นตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย ปัสสถะจงดู อิทังพิมพัง ซึ่งอัตภาพนี้ แล้วก็ตังนั้น เพทนะวิกีรณวิทังสนะธัมมังเอวะ อันมีความ เพทนะแตกไปนะ อันมีความแตกไป วิกีรณะ และความเรี่ยรายไป วิทังสนะ และความกระจัดกระจายไป เป็นธรรมดา เอกันเตนะโดยส่วนเดียว นั่นเทียว อิติดังนี้คาถาปาทสะแห่งบาทแห่งพระคาถาอิติว่ายัสสะนัตถิทุวังดังนี้ ก็แปล จบแก้อัด ซึ่งไอ้ตัวสุดท้ายตรงนี้ครับตัวสุดท้ายเนี่ยเพทนะวิกีรณะวิทังสนะ นะครับ มันเป็นศัพท์ยาก แต่วิธีการแปลศัพท์ยากแบบนี้นะ คือเราสังเกตเอาความนะครับเราสังเกตความหมาย ความหมายก็เพทนะแตกวิกีรณะจริงๆแล้วคือกระจัดกระจายเรี่ยรายทำลายวิทังสนะจริงๆศัพท์ตัวนี้แปลว่ากำจัดครับ แต่จะแปลยังไงให้ได้ความหมายก็อยู่เทคนิคหรืออยู่ทักษะการแปล หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คืออยู่ที่ประสบการณ์การแปลของแต่ละท่านนะครับสำหรับใน ตอนนะครับในตอนที่ ตอนที่สองของเรื่องนางสิริมาก็จบพอดีครับก็ฝากเอาไว้สำหรับ ท่านที่ดูติดตามทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้เยอะๆครับแล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ ก็จะได้เป็นพลังนะครับให้ผมได้มีพลังเยอะๆเหมือนท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะได้มีพลังเยอะๆอาจจะตื่นมาตีสี่ แปลหนังสือก็ได้ครับเหมือนท่านผู้ว่า ก็อนุโมทนาขอบคุณทุกท่านนะครับยังไม่จบยังเหลืออีกตอนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะได้ติดตามในตอนต่อไป ก็กดถูกใจกดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ครับผมจะได้อัพคลิปไปแล้วก็จะได้ติดตามกันต่อเนื่องกันไป